สวัสดีครับ วันนี้ก็มางานวัดตะพังนะครับผม เมื่อวานมาไม่มีที่จอดนะครับผมนะได้ที่จอดแล้ว ตรงข้ามวัดนะฮะจอดสบายเลยนะฮะ แล้วก็เราก็เดินข้ามลอดใต้สะพานนะฮะเข้าวัดแป๊บเดียวเองนะครับผม ที่จอดรถกว้างมากนะครับผม ครับเราก็จอดรถอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะฮะเราเดินข้ามไม่ใช่ข้ามเราเดินลอดใต้สะพานนะฮะด้านบนเป็นถนนใหญ่นะครับผม จริงๆตรงนี้ก็เป็นที่ยูเทิร์นนะครับผม เดินไปเรื่อยๆครับผม จริงๆใต้นี้ก็จอดได้นะถ้าเผื่อมี ที่นะครับผม แต่ดูแล้วไม่ค่อยว่างไม่เคยว่างเลย
เอา1,000รับเหรียญด้วยลูกพุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิปาทิเตทิเตมหาอุนะโมพุทธายะนะยาลีติ
นี่ครับเราถึงแล้วฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
โอ หรือสัตมโนมา พุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิปาสีเตนิเมมหาอุนะโมพุทธายะนะจาลีติ
เริ่มเข้างานแล้วนะครับผม
นะจงมีนะจงมานะจงเฮงนะจงรวยโอเพียง74ฝากไว้ด้วย จ้ะ จ้ะตัวไหน500จ้ะ อ๋ออันนี้เอาใส่ตู้ใส่ตู้ใส่ตู้นะ เอาถ้า500ทางนี้รับเหรียญครูทางนี้ถ้า500บอกเจ้าบอกแปลกหน้าเนาะ นะพี่น้องก็มาทำบุญได้ร่วมกันกับทางวัดนะครับจากเท่าไหร่จ้า พุทธังปสิทธิธรรมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ โอมเพียงเอาสาธุ ร่วมกันกับทางวัด นะต่อยอดร่วมกัน นะครับเท่าไหร่ลูก100 บาทพุทธังปสิทธิธรรมังปสิทธิสังฆังปสิทธิโอมเพียงรวยเจ้าค่ะ
รุ่งเรือง
นะทำบุญร่วมกันกับทางวัดนะ ทำบุญร่วมกัน นะครับพุทธังปสิทธิธรรมังปสิทธิสังฆังปสิทธิโอมเพียงสาธุ ร่วมกัน100 บาทบอกด้วยนะครับ100 บาทนะ มาเลยจ้าดาต่อยอดกันคนละแบงคนละบนคนละใบ นะครับจากร่วมกัน นะ เอาใครซื้อที่ดิน500 บาทนะ รับโฉนดมารับเหรียญครูที่โกศกนะ นะเอาเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับหรือว่าที่ทองก็แล้วแต่ใครทำบุญ500 บาทมารับเหรียญครูที่โคศกนะ พุทธังปสิทธิธรรมังปสิทธิครับญาติผู้สาว นะมากับน้า <laughs> เด็กมากับแม่มด จาก ร่วมกันกับทางวัดเนาะต่อยอดทำบุญกัน นะครับพุทธังมาสิทธิธรรมังมาสิทธิสังฆังมาสิทธิโอเพียงรวยเจ้าค่ะ
หลวงพ่อความสุขใจ ในงานบุญสำคัญ หลวงพ่อก็ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ว่า
จ้า เอามา
ที่
ไอเอ็มอ่ะ
เงินที่เหลือจาก
อ๋อพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิเอ็มได้นะครับเมื่อคืนสาธุ
เงินที่ จากการจัดงานบุญประจำปีจะได้นำไปซ่อมแซมอุโบสถ
จากร่วมกันกับทางวัด
ให้กลับมาสวยสดงดงามโยม
นะ วันดีจากพี่ปืน
หลังคา ที่มันชำรุดหลวงพ่อจะได้ซ่อม
จากวันนี้แฟนพี่ดาว
แล้วบุญบวชนี่มันสำคัญนะโยมเนาะ
เป็นลูกสาวพี่ตุ้ย ลูกสาว
ท่านใดมาบวช
จาก
นะในวัดตะพังก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลติดต่อโอ้สาธ
อ้าวชื่นใจชื่นใจ นะ
ุ
หมดตัวเหลือ100เดียวไว้เติมน้ำมัน
ทำบุญกันก่อนนะ
นะขอไปเติมน้ำมันก่อน100 บาทเนาะ จาก เอามา ร่วมกันกับทางวัดกันเท่าไหร่ลูกเอาวันดีลูกสาวใช่ไหม
อ๋อเชิญนะครับชาวปทุมทุกท่านนะครับเชิญมาเที่ยววัดตะพังนะครับ
จาก ต้องตะโกนดัง
อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับงานยิ่งใหญ่มากครับผม
ตะโกนดังๆเนาะ จาก เรามาร่วมกันกับทางวัด
ฮะ
นะ ร่วมกันต่อยอดทำบุญได้
อ่า
นะครับก็พิมพ์เสร็จแล้วนะครับใครจะบูชานะ ตลอดระยะเวลา1 ปีกับ8 เดือนนะพี่น้องก็ได้รับประทานข้าวทิพย์กันเลยเนาะวันนี้กวนกันแบบไทยลามังตั้งแต่เมื่อวานนะ อันนี้เสร็จแล้วชุดละ100 บาท นะครับ
ได้ทำความดีอย่างเต็มความสามารถ
เอาอีก 100 บาทเนาะพุทธามาสิทธิธรรมามาสิทธิสังฆมาสิทธิโอเพียงรวยเจ้าค่ะ
ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ไม่ว่าจะทำกองบุญใดๆก็จะเป็นบุญกุศลที่จะเฝ้าตามติดเราไปในทุกภพทุกชาติ
พุทธามาสิทธิธรรมามาสิทธิสังฆมาสิทธิโอเพียงสาธุ รับไปรับไปพุทธามาสิทธิโอเพียงรวยเจ้าค่ะ เรียบร้อยเนาะ พุทธังโหธรรมาโหสังฆังเนาะอันตรายานังวินาศสันติโอ เพียงให้สามฝากด้วย ฝากด้วยช่วยกันฝากเอาไปต่อลูกก่อนลูกต่อแล้วค่อยมารับเหรียญ ต่อแล้วค่อยมารับเหรียญลูก ร่วมกันกับทางวัด นะครับจะต่อเงินร่วมกันกับทางวัดกันเนาะโมทนาบุญนะครับนะ โมทนาบุญด้วยพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิโอเพียงสาธุ จากกระซิบนี่เลยจากป้าแดงนี่พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิโอเพียงสาธุ
เกิดไหม เกิดไหม
มา พุทโธโภคาลามาเงินมีโอเพียงสาธุ มา
นี่ขายยังไงครับผม
100 บาทมาลูกมา
เอาให้
แบมือมาเลยใครทำบุญ100 บาทนะและพี่น้องเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับท่านที่จะลงเจิม
กุ้งด้วยเหรอ กุ้ง
เสริมบารมีนักเศรษฐีกับหลวงพ่อพระอาจารย์โขงหลงนะครับศิษย์เอกหลวงพ่อกฤษ
นี่นะ เอาเป็น 50 บาท
พุทโธโภคาลาภบารมีสาธุโอเพียงรวยจ้า พุทโธโภคาลาภบารมีสาธุโอเพียงรวยจ้า
นะ กุ้งเหรียญ
หรีดเหรอ
น่าจะเป็นจิ้งหรีดมั้ง
ร่วมกันนะกับทางวัด นะครับเจอกับหลวงพ่อพระอาจารย์ของหลวงครับเดชศิษย์เอกหลวงพ่อกฤษนะใครอยากลงเจิมเสริมบารมีเป็นนักเมต
ชิมดูดิ
เที่ยงสาธุ เท่าไหร่จ๊ะ พุทธังปฏิทิสัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิโอเที่ยงสาธุ มา พุทโธโภคาลามังกันมีธรรมโมโภคาลามังกันมีสังโฆโภคาลามังกันมีนาจาริตินาจงมีนาจงมานาจงเฮงนาจงรวย รวย
ถ้าเราไปแล้วก็ซื้อหนอนไปปัก
<laughs> ไม่พอกินหรอก
ก็ซื้อไปสัก อะไร20อ่ะ
ร่วมกันกับ
หนอนอะไรนะที่พี่ไผ่กินประจำ
<laughs>
ต่อยอด
ซื้อไปสัก100
ขอเติมพระหน่อย เดี๋ยวพระหมดขอเติมพระ
ไอ้รถด่วนขายเยอะมากเลยมีหลายร้าน3-4 ร้านแล้วเนี่ย
เอามาพุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิปฏิเตเตเตมาอุนะโมพุทธายะเลเกเตเตเตเจ้าคนในคนโอ้เพียงสาธุ พุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิโอเพียงสาธุ พุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิโอเพียงสาธุ พุทโธโภคาลามังกันมีโภคาลามังกันมีโภคาลามังกันมี
ป้าเอามันเป็นวุ้นไหมครับป้า มีแบบเป็นวุ้นไหม มียัง ยังนะ เอาโค้กแก้วหนึ่งครับ เอาไม่ต้องวุ้นก็ได้เย็นๆก็ได้ครับ
ขายเรื่อยๆ
อ๋อ
ขายเรื่อยๆก็หายากกัน
3 ตัวร้อย ทำบุญเท่าไหร่จ๊ะ พุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิแบมือโอเพียง
ครับไงก็ลองมาเที่ยวดูแล้วกันนะครับวัดตะพังนะครับผมงานประจำปีนะ
นะ
ฮะปี65นะครับผม
เราไม่มีตังก็มาได้
นะ
นะครับ
ครับก็ตั้งแต่วันที่27มกราคมถึง14กุมภาพันธ์นะครับผมก็ นะครับงานจัดอยู่หลายวันอยู่ครับผมมีเวลาก็ลองมาเดินดูแล้วกันครับจอดรถ แนะนำว่าจอดรถอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วแล้วก็เดินลอดใต้สะพานไปนะครับ
จอดกับศาลา
ก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับผมนะฮะคนที่จะมางานวัดก็จอด
แต่สังฆกิจสังฆสั่งกัน นะครับ ร่วมกันกับทางวัด
ฝั่งตรงข้ามเลยครับผม
นะ
นะ
เราก็มาต่อยอดทำบุญกันได้ทำบุญกันไป
จอดรถได้กว้างนะฮะแล้วก็เดินลอดสะพานเข้าไปนะครับผมเดินลอดสะพานถึงวัดเลยครับผม
นะครับอยู่ที่ใจเราสร้างอยู่ที่ใจเราทำนะ จากเรามีจิตจำนงมีกุศลเจตนาศรัทธาเกิดบุญที่ประเสริฐเกิดจากแรงศรัทธา ก็ไม่ได้จำนำไม่ได้ เนาะ ร่วมกันกับทางวัด นะครับ ทำบุญบ้านใกล้บ้านไกล เนาะ ผ่านไปผ่านมาพี่น้องก็มี
ถึงแล้วนะครับ
นะครับที่จะต่อยอดทำบุญกัน
ก็จอดสบายเลยครับ ฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยครับดูบรรยากาศที่จอดรถนะครับ ในงานก็มีของขายเยอะนะฮะของกินไงก็ลองถามราคาดูก่อนแล้วกันนะ <laughs> นะบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงนะครับผมโอเคนะครับผม นะฮะ ผมกลับบ้านก่อนดีกว่าครับผมสวัสดีครับผม